โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนการ ดึงไฟล์รูปทั้งหมดจากไฟล์ Word นะครับ ออกมา ทั้งหมดในครั้งเดียวนะครับ ง่ายๆโดยวิธีที่ทำก็ ไม่กี่นาทีนะครับ จะสังเกตได้ว่าไฟล์ Word ตัวนี้ครับ ก็จะมีรูปที่ผมอยากจะใช้ต่ออีกประมาณ สี่ห้า รูปนะครับ ทีนี้เรามาใช้วิธีการดึงไฟล์รูปแบบครั้งเดียวนะครับ โอเค ทีนี้ก็ ให้เราเช็ครูปจากไฟล์ Word ที่เราต้องการก่อนนะครับ ว่าคุณภาพโอเคไหมนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ คุณภาพของรูป มันจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับ ถ้าในไฟล์ Word รูปจะชัด ปริ้นออกมายังไงก็ชัดนะครับ โอเค เมื่อเราเช็คคุณภาพของไฟล์รูปเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมา นำมันออกมาในครั้งเดียวกันนะครับ กดออกก่อนนะครับ จากนั้นก็ copy ไฟล์ครับ ลองวางในโฟลเดอร์อื่นนะครับ อย่าเพิ่งแค่ต้นฉบับนะครับ เก็บต้นฉบับไว้ก่อนนะ เราไปตัวของ copy จากนั้นไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ เรามาจะวางทดสอบในโฟลเดอร์ นี้ด้วยกัน อ่า โอเค ทีนี้สังเกตไหมครับว่าด้านหลังของชื่อไฟล์เรายังเป็นประเภทของนามสกุลใช่ไหมครับ ทีนี้เราทำการแก้นามสกุลข้างหลังออก นะครับ ใครไม่เห็นให้ไปติ๊กที่ file name นะครับเนี่ยตัวเนี้ยครับผม file name extension นะฮะเห็นไหมครับ จะมีนามสกุลของไฟล์ออกมา จากนั้นให้กด rename ก็ได้นะครับ โอเค จากนั้นมาที่ การแก้ไขข้างหลังสุดก็คือนามสกุลของไฟล์นั่นเอง ลบออกครับ จนถึงคำว่า dot นะ ฉะนั้นให้พิมพ์คำว่า zip นะครับ zip zip อ่ะ ทีนี้มันจะเป็นตามด้วยชื่อไฟล์เราตามด้วย dot zip นะครับ ฉะนั้นกด enter อ่ากด yes อ่า ทีนี้จะสังเกตได้ว่าไฟล์บทของเรามันจะเป็นไฟล์ zip นะครับ ฉะนั้นให้เพื่อนๆคลิกขวานะครับ มาที่ส่วนของ แยกไฟล์ลงที่นี่ อ่า นะครับ ทีนี้เพื่อนๆเข้าไปที่โฟลเดอร์คำว่า Word นะครับ Word ฉะนั้นไปที่คำว่า Media อ่า เห็นไหมครับ ทีนี้ตัวเนี้ยมันจะเป็นการดึงไฟล์รูปจากไฟล์ Word นะครับมาไว้ในโฟลเดอร์นี้ทั้งหมดในครั้งเดียว คุณภาพของรูปอย่างที่บอกนะครับ ก็จะเหมือนกับใน Word เลยนะใน Word ชัดแค่ไหนมันก็ดึงมาชัดแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่สำคัญเลยก็คือ คุณภาพต้นฉบับของไฟล์ Word เราต้องดีด้วยนะครับ ถ้าเรานำไปใช้ต่อ อ่า เห็นไหมครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ ขอบคุณครับ